เรียบลูาเ้าบูเอาแมูกันบ่เอาไแล้วก็แล้วเามามาไม่มานานาเคยกินนเอ้

เออกับมายืนทายละแม่ยืนคงเขาฝันคุณแม่ซื้อตอนทีพนแม่นี้อยอนนแม่ย<อ>ืนยืนว่ายืนว่ื